สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมนะครับต้องเรียกว่าในช่วงหัวค่ำนี้หลายพื้นที่นะครับมีฝนตกเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือนะครับยิ่งค่ำดึกๆนะครับก็ยังคงมี ตกต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝน เดี๋ยวก่อนอื่นมาเช็คในส่วนของฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ 17-18 นาฬิกานะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก โดยที่มาไล่ข้อมูลจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับภาคเหนือวันนี้การกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอปัวแม่ฮ่องสอนนะอำเภอปายนะครับขออภัยอำเภอปายแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มนะครับ อำเภอฮอดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอ บ้านตากจังหวัดตากนะครับอำเภอเถินลำปางอำเภอสบปราบอำเภอเกาะคานะครับอำเภอป่าซางลำพูนอำเภอเวียงหนองล่องลำพูนอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ อำเภอเมืองพะเยาอำเภอภูกามยาวนะครับอำเภอแม่สวยเชียงราย อำเภอเมืองเชียงรายนะครับอำเภอแม่จันเชียงราย อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับอำเภอปัวน่าน แล้วก็สามเงาจังหวัดตากอมก๋อยแล้วก็อำเภอเถินลำปางนะครับอำเภอวัดโบสถ์พิษณุโลกนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ ฝนในโซนทางด้านภาคเหนือมีการกระจายตัวดีนะครับเคลื่อนตัวดูลักษณะ ของฝนเคลื่อนจากตะวันออกไปด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็ลักษณะฝนกลับทิศอีกนึงนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ในโซนทางด้านภาคเหนือฝนเยอะนะครับ ถ้าดูเรดาร์จังหวัดตากนะครับมีกลุ่มฝนที่อมก๋อยเชียงใหม่อำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอสามเงาอำเภอเถินลำปางอำเภอสบปราบอำเภอเสริมงามอำเภอเกาะคานะครับอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีอำเภอลานสักนะครับแล้วก็อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับมีกลุ่มฝนเพิ่มเป็นจำนวนมากในช่วงนี้นะครับ ก็มาดูในโซนอีสานบ้างนะครับอีสานก็ไม่เบานะครับในช่วงหัวค่ำนี้ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มสักอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับอำเภอเมืองเลยอำเภอวังสะพุงนะครับอำเภอภูหลวงอำเภอคอนสารชัยภูมินะครับอำเภอหนองบัวแดง อำเภอคอนสารอำเภอชุมแพขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพู อำเภอหนองวัวซออุดรบางแห่งนะครับอำเภอเมืองอุดรบางจุดมีฝนนะครับ แล้วก็อำเภอหนองหานอุดรธานีบางส่วนชัยวานบางส่วนนะครับอำเภอบ้านดุงอุดรธานีบางส่วนน้ำโสมบางส่วนมีฝนนะครับ แล้วก็สว่างแดนดินสกลนคร อำเภอกุดบากสกลนครนะครับอำเภออากาศอำนวย อำเภอกุสุมานอำเภอภูพานสกลนครนะครับอำเภอเมืองสกลนคร แล้วก็หนองวัวซอฝั่งนี้เขาสวนกวางอุดรขอนแก่นนะครับบางจุดมีฝนครับ โซนอีสานตอนใต้ไม่เบาเหมือนกันครับสีคิ้วโคราชนะครับแล้วก็ปากช่อง อำเภอโชคชัยโคราชบางส่วนนะครับอำเภอหนองบุญมาก อำเภอพิมายนะครับแล้วก็อำเภอชุมพวง ตรงนี้จะเป็นอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับอำเภอปราสาทอำเภอลำดวนอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอศรีนรงค์สุรินทร์นะครับอำเภอสังขะ อำเภอกาบเชิงนะครับ แล้วก็นาเชือกมหาสารคามยางศรีสุราษฎร์นะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนดอนตาลมุกดาหารนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนโซนนี้นิดนึงนะครับที่เรดาร์ขอนแก่นจับได้ ลักษณะการเคลื่อนตัวของฝนจาก รู้สึกจะเคลื่อนตัวแบบสุ่มนะครับ จากตะวันออกมาตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่าลักษณะการเคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะครับนี่คือกลุ่มฝนโซนเรดาร์ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของเรดาร์สกลนครครับก็มีกลุ่มฝนกุดบากนะครับภูซางหนองวัวซอเมืองอุดรธานีบางส่วนครับน้ำโสมนะครับ ไปดูในโซนภาคกลางครับภาคกลางนี่ชุดใหญ่เลยนะครับมาเป็นสายตามจุดเดิมเลยนะครับ อำเภอลานสักอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่นะครับอำเภอด่านช้างอำเภอเลาขวัญอำเภออู่ทองนะครับอำเภอพนมทวน อำเภอท่าม่วงอำเภอโพธาราม อำเภอดำเนินสะดวกนะครับอำเภอเมือง อำเภอบางคนทีสมุทรสงครามนะครับ อัมพวาเมืองสมุทรสงคราม บ้านแหลมนะครับ เขาย้อย เมืองเพชรบุรีแล้วก็บ้านลาดเพชรบุรีนะครับ อำเภอบ้านหมี่อำเภอหนองม่วงโคกเจริญลพบุรีชัยบาดาล พัฒนานิคมนะครับแล้วก็มวกเหล็กสระบุรีปากช่องโคราชแล้วก็สีคิ้วนะครับ หนองไผ่เพชรบูรณ์เมืองเพชรบูรณ์คอนสารชัยภูมินะครับแล้วก็น้ำหนาวเพชรบูรณ์นี่คือกลุ่มฝนโซนภาคเหนือที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ ฝนเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับขึ้นไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็อีกชุดหนึ่งจากตะวันออกมาด้านตะวันตกนะครับสองชุดอาจจะประกบกันนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะเพราะฉะนั้นภาคกลางในช่วง หัวค่ำนี้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่แล้วก็ขออภัยนะไม่ใช่โมเดลก็คือเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของฝนกลุ่มนี้นะครับเป็นฝนสดนะครับ ไปดูสมุทรสงครามนะครับทางด้านภาคตะวันออกเรดาร์สมุทรสงครามไม่เจอฝนนะไปดูภาคใต้นะครับ ชุมพรนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่บางสะพานเรดาร์ชุมพรบางสะพานบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์นะครับ กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีเมืองสุราษฎร์ธานี ท่าศาลานครศรีธรรมราชพระแสงสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ เรดาร์ สถิงพระด้านล่างพระแสงสุราษฎร์ธานีทุ่งใหญ่นะครับอำเภอท่าสาราอำเภอพรหมคีรีอำเภอเมือง อำเภอปากพนังอำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนนะครับ อำเภอป่าบอนพัทลุงอำเภอเขาชัยสนอำเภอรัตนภูมิสงขลาหาดใหญ่สงขลานะครับแล้วก็ปลายพญากระบี่ ก็มีกลุ่มฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเรดาร์ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ มาดูโมเดลนะครับโมเดลฝนค่ำคืนนี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้ ในส่วนของภาคกลางนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นราชบุรีนะครับนครปฐมสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรีลพบุรี นครสวรรค์ เพชรบูรณ์นะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนนะครับเพชรบุรีนครราชสีมา ชัยภูมินะครับ มหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ร้อยเอ็ดนะครับศรีสะเกษกาฬสินธุ์ ขอนแก่นนะครับอุดรธานี สกลนครนครพนมนะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องด้านนี้ด้านภาคเหนือจะเป็นพิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับจังหวัดตาก เชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดล 18 นาฬิกาวันนี้ ภาคใต้เป็นโซนนี้นะครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช แล้วก็ แถวนี้นะครับ ชะอวดพัทลุง นะหลักๆจะเป็นสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชนะครับในด้านภาคใต้นะครับในช่วงหัวค่ำนี้ไปดูช่วง2 ทุ่มนะครับช่วง2 ทุ่ม พอช่วง2 ทุ่มฝนก็กระจายตัวมากขึ้นนะครับ นครราชสีมาชัยภูมินะครับนครสวรรค์เพชรบูรณ์ แล้วก็ขอนแก่นนะครับขอนแก่น มหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ แล้วก็ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นครสวรรค์พิจิตรนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลประมาณ 20 นาฬิกานะครับของ ช่วงค่ำคืนนี้ ไปดู ช่วง 22 นาฬิกานะครับ 4 ทุ่มนะครับโซนนี้ วันนี้น่าจะมีฝนเยอะนะครับในช่วงค่ำคืนนี้กำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์เลย ลพบุรีนะครับชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์มหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับอุดรธานี หนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับนครพนมอำนาจเจริญยโสธร อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น สงขลาแล้วก็ยะลานะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ไปดูช่วงเที่ยงคืนนะครับ 0 นาฬิกา ก็ยังคงเป็นการกระจายตัวอยู่ตามจุดเดิมนะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับวิเชียรบุรี เลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ แล้วก็ร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับอำนาจเจริญยโสธร ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองบางส่วนนะครับตรงนี้โมเดลช่วงเที่ยงคืนนะครับ ภาคใต้ สงขลา พัทลุงยะลานะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ภาคเหนือเชียงรายนะครับยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วง รอบ ดึกนะครับตี 2อีสานตอนบนวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็ อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับอำนาจเจริญยโสธรเพชรบูรณ์นะครับเลย น่านนะครับน่านแล้วก็เชียงราย พะเยานะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็เพชรบูรณ์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระนองพังงาภูเก็ตนะครับตรังมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ พอช่วง 4 นาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนนี้นะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ ฝั่งนี้มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับ ศรีสะเกษแล้วก็ด้านบนจะเป็นบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอุดรยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องถึงเช้าแล้วก็ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็พอช่วงเช้าตรู่พรุ่งนี้ก็ อุบลราชธานีมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญมีโอกาสเกิดฝนนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่สวัสดีครับ